JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีอีกครั้งนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ ก็เป็นคาบวิทยาศาสตร์เหมือนเดิมนะ ให้หยิบแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะที่เราทำค้างไว้นะคะเมื่อ ชั่วโมงแรกนะคะ ในเรื่องของก้อนหินของตัวเอง คุณเบียร์พูดถึงนะคะสสารเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ชนิดก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สซึ่งตอนนี้เราพูดถึงของแข็ง ของแข็งเนี่ยมีมวลนะคะมวลก็คือน้ำหนักซึ่งให้ดูวิดีโอนะคะช่วงแรกแล้วว่าเขาเอาหินเนี่ยไปชั่งน้ำหนักปรากฏว่า ได้น้ำหนักขึ้นมานะคะและอันที่สองนะคะ มวล ก้อนหินเนี่ยต้องการที่อยู่ยังไงนะคะก็คือเขาเนี่ยเอา ก้อนหินเนี่ยไปใส่ในน้ำปรากฏว่าปริมาณของน้ำเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแต่ปริมาณของน้ำเนี่ยไม่ได้เพิ่มมาจากไหนแต่เป็นการแทนที่นะคะของ ตัวของก้อนหินนั่นเอง ในหน้า37นะคะที่เราได้ทำไป เมื่อตอนเช้า ทบทวนก่อนนะ อันนี้ในหน้า37นะคะ กิจกรรมนะคะให้สังเกตรูปร่างของก้อนหินจะเห็นว่าลักษณะรูปร่างของก้อนหินเนี่ยเมื่อนำไปวางที่ใด ก็ตามนะคะลักษณะของก้อนหินเนี่ยก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันนี้นักเรียนได้ทำแล้วในตอนเช้านั่นเอง มาดูในหน้า38ค่ะนักเรียนในหน้า38นะคะ สังเกตและอธิบายนะคะการต้องการที่อยู่ของก้อนหินนะคะหรือการต้องการที่อยู่ของของแข็ง ให้นักเรียนเขียนลงไปในแบบฝึกหัดของตัวเองเลย และวาดรูปนะคะลงไป วาดรูปลงไปด้วยนะคะลงมือทำกันได้เลยค่ะในหน้า 38 ในหน้า 38 เนี่ยจะอธิบายถึงนะคะ ถึง วิดีโอนะคะเมื่อเช้าที่ครูเบียร์เปิดให้ดูเนี่ยเมื่อใส่ก้อนหินลงไปในแก้วน้ำเนี่ยระดับน้ำเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองจะเห็นว่าจากแก้วที่1นะคะ แก้วใบที่1เนี่ยไม่มีน้ำนะคะตอนแรกเนี่ยจะมีน้ำนะคะเท่ากันแต่ว่าพอใส่ก้อนหินลงไปปรากฏว่านะคะแก้วใบที่2เนี่ยมีปริมาณน้ำที่เพิ่มมากขึ้นแต่ว่าปริมาณน้ำเนี่ยไม่ได้เพิ่มมาจากไหนแต่เป็นการแทนที่ของก้อนหินนั่นเองเขียนและวาดรูปลงไปด้วยนะคะ หน้าที่ 39 นะคะ มวลของก้อนหินที่คาดคะเน ไว้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ แตกต่างกันโดยมวลนะคะ ที่คาดคะเนเนี่ยจะมีค่าน้อยกว่ามวลที่ชั่งได้ ส่วนก้อนหินนะคะมีมวลหรือไม่ มีมวลนะคะ เพราะเมื่อนำไปชั่งสามารถอ่านค่าได้ มวลก็คือน้ำหนัก มวลคือน้ำหนักนะคะจากกิจกรรมก้อนหินมีมวลเท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก้อนหินนี้นะคะจะมีมวลเท่ากับ 5 กรัม ก้อนหินมีมวล 5 กรัมนะคะ ข้อ 1 2 และ 3 ข้อ 1 ใครยังไม่เสร็จเอ่ยครูเบียร์เลื่อนนะคะ การพบก้อนหินของกลุ่มตนเองนะคะ เราจะรู้ได้จากสมบัติใดของก้อนหิน เราก็จะรู้ได้จากสีรูปร่างและขนาดค่ะ รูปร่างของก้อนหินแต่ละก้อนเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เมื่อวางในสถานที่ต่างๆ พอเอาวางไว้ใต้ต้นไม้นะคะ ก็ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆ นั่นหมายความว่ารูปร่างนะคะของของแข็งไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ และ ก้อนหินนะคะต้องการที่อยู่ด้วยในข้อ2ใครยังไม่เสร็จเอ่ยข้อ2มีคนยังไม่ใส่ข้อ2ไหม ครูเบียร์เลื่อนเป็นข้อ3เลยนะ
หนูยังไม่เสร็จค่ะ
จากกิจกรรมนี้นะคะค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับรูปร่างของก้อนหินบอกว่าเมื่อวางนะคะเมื่อนำก้อนหินไปวางในสถานที่ต่างๆแล้วเนี่ยก้อนหินยังมีรูปร่างเหมือนเดิม ทำให้เรียบร้อยเลย
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค นะคะมาต่อเลย มาต่อในหน้าถัดมานะคะในหน้าที่40นะคะในหน้าที่40เมื่อหย่อนก้อนหินลงไปในน้ำนะคะสิ่งที่เกิดขึ้น พอเขาหย่อนลงไปในน้ำปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นคะ น้ำทำไม น้ำทำไมเอ่ย พอเราใส่ก้อนหินลงไปในน้ำจากในแก้วน้ำทำไมคะ น้ำในแก้วจะ สูงขึ้นนะคะเนื่องจากก้อนหินเข้าไปแทนที่น้ำนั่นเอง นักเรียนเขียนเฉพาะตรงที่ ครูเบียร์ไม่ได้ขีดไว้นะคะ เมื่อก้อนหินลงไปอยู่ในแก้วนะคะน้ำที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่ก้อนหินเนี่ยจะเข้าไปแทนที่นะคะ ก้อนหินต้องการที่อยู่เนื่องจากก้อนหินเข้าไปแทนที่น้ำทำให้น้ำบริเวณนั้นเคลื่อนมาอยู่บริเวณอื่นของแก้วนั่นเอง จากกิจกรรมนี้นะคะพบว่าเมื่อหย่อนก้อนหินลงไปในแก้วน้ำนะคะน้ำในแก้วจะสูงขึ้นจากระดับเดิมเนื่องจากก้อนหินเข้าไปแทนที่น้ำนั่นเองค่ะ ไหนใครเสร็จข้อหนึ่งแล้ว
ยังค่ะ
จะได้เห็นข้อ5ด้วย ข้อ5นะคะจากสิ่งที่ค้นพบทั้ง3ตอนเราก็จะสรุปได้ว่า ของแข็งนะคะมีมวลมีรูปร่างคงที่และต้องการที่อยู่ ดังนั้นนะคะวันนี้เนี่ยเราจะทำนะคะในหน้านี้แล้วก็ เราจะทำถึงในหน้าที่41นะคะ41นักเรียนลอกหลังคำว่าเช่นได้เลย เราจะทำถึงในหน้าที่41นักเรียนสามารถลอกหลังคำว่าเช่นได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วค่ะ
มีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ย มีใครยังไม่เสร็จไหมคะ คุณเบียร์รอคุณเบียร์รอนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะใครที่เสร็จแล้วหน้าถัดไปลอกหลังคำว่าเช่นได้เลย ใครที่เสร็จแล้วในหน้าถัดไปนักเรียนสามารถ ลอกหลังคำว่าเช่นได้เลยค่ะ โอเค วันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของครูเบียร์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ ช่วงเปิดเทอม เปิดเรียนนะคะ วันจันทร์ดังนั้นให้นักเรียนเนี่ย ดูนะคะ สถานการณ์ว่าคุณครูประจำชั้นได้แจ้งอะไรเพิ่มเติมไหม หาก ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็จะกลับมาเรียนตามปกตินะ วันนี้นะคะครูเบียร์ค้างไว้ที่ในหน้าที่ 41 หน้าที่ 41 นะคะ นักเรียนดูหลังคำว่าเช่นได้เลย นักเรียนสามารถเขียนหลังคำว่าเช่นได้เลย ดังนั้นนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของครูเบียร์แล้วนะคะครูเบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ